พาเพลิน
ได้ยัง
อ้าวหันมา
อันจ๋า
หันษาหันมา
เรียกแล้ว เรียก
เออ
พาเพลิน พาเพลินมัวแบบพารานอยกับที่ส่งของ นะ ถ้ามันชัดๆถ้าชัดก็กดเป็นรูปด้วย
หันจ๋า
ไม่ไหวแล้วเนี่ย พนะมือเซ็ต โอเค โอเค ปล่อยนะ ข้างนอกข้างล่างแล้วนี่ไงทรงพลังไงพาเพลินอ่ะ ทำเป็นทรงพลังไง เนี่ย อยู่ข้างล่างแล้วทรงพลัง เออเอาสิแล้วตัวเองก็เหนื่อยก่อนน้อง เห็นป่ะเหนื่อยก่อนน้องเนี่ยหอบละ เนี่ย ทำเป็นทรงพลังน้องปวดฉี่หรือปวดอึ หมาซ่าต้องโดน หมาซ่าต้องโดน พี่เพอทำไงอ่ะ เออ ว้าไม่ได้ภาพ อ้าว มา <laughs> ไปไหน
หัวแหลมเลยจ้อย
ไปไหน โอ้เวียนหัว เอาออก เออเอาออก เอาเพลินใส่น่าจะขาดนะ อ้าว อ่ะคาดผมสวยๆ ปล่อยพี่เพลินเขา
ปล่อยพี่เพลิน
อ่ะพี่เพลินนั่งลงคนสวย อ่ะคนสวยนั่งลงมาแล้วคนสวยมานี่มาคนสวยมาหาแม่ก่อนพาเพลิน
นิ่งเลยเว้ย
พาเพลินมา หันหน้ามาหาแม่หน่อย ว้า เฮ้ย มาคนนี้อ่ะคนนี้เอาตัวเดี๋ยวอุ้มคนนี้ด้วยนะ อุ้มคนเล็กแล้วอุ้มคนโตด้วยนะ
ลูกน้อยคอยเท้า
ฮะ อุ้มลูกคนเล็กแล้วอุ้มลูกคนโตด้วย เออ อ่ะแล้วคุณโตอ่ะ
มาคุณโตมา
อ่ะพาเพลินลุกอึ๊บ
มาเอาเบอร์มา
พาเพลินลุกเร็ว
เอาเบอร์ลุกมาเร็ว
เร็วอึ๊บ เร็วเทคเร็วลูก
เหลืองเหลืองเนี่ย
เอาเอาเอา
ก็ดู
ลงไปนอนเลยน้องกวนไงน้องเบียดไงอ่ะลุกมาหาป้าทางนี้ไม่
เอ้ยเยอะโดนของ
<laughs> เอาเร็วเร็วเอ้ยอ่ะอ่ะ พาเพลินอ่ะไปไม่ให้พาเพลิน ป้าจับไปป้าจับไป เออพาเพลินเขาเป็นนางงามเขาเป็นผู้ดี
แหมที่อยู่ทางล่างนะ
ทางล่างทรงพลังไง เออให้พี่อ่ะให้พี่เพลินให้พี่เพลินเพลินไปหาป้าเร็ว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 หาป้าหาป้าหาป้า
เอานี่มาเอานี่มา เอามา
จิ๋วดู
พอ
อีจิ๋ว
แข็งแรงมาก
ไม่หรอกน้องมันพาเพลินมันยอมมันไม่ได้ทำพลังสุดไม่ได้แบบใช้แรงสุดแรงไง น้องมันก็เลยดูแบบ ดึงไหว เนี่ย พาเพลิน สู้เขาสิวะไอหยู ฮะสู้เขาสิวะไอหญิง แล้ว
ก็ดึง
เอออย่าไปยอม เดี๋ยวนั่นนั่นนั่นจะถีบตาพี่เขาดูเอาตัวเบียดเบียดเบียด ดูมันทำ เออ เอาเลยไม่มีใครสนใจป้าแล้ว เออเออ เออ
อุ้ยขาดไหมล่ะขาดไหมล่ะ
เออเออ
ขาดไปเลยได้เลิกเล่น
โอ้ยตัวเนี้ยเยินยับเยินยู่ยี่เอาเอาเอา <laughs> หล่นที่นอนเอายังไง
เราชอบนะ
มันนุ่มไง เออเอาดิมันรู้ไป
เอาเลยไหมเอานี่มา
นิ่งๆลูกคนสวยยืนนิ่งๆนิ่งๆ สงบทุกอย่างนิ่งๆแต่ว่าใช้ฟันดึงไว้เออให้เอ๊ะนี่มันจับให้น้องเล่นปะวะ <laughs> เอ๊ะฉันคิดว่ามันแบบ
กัดปากเลย
เนี่ย
เริ่มจะโดนเต่าแล้วเน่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 เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บพี่เพลินเจ็บป้าเพลินหาปะดีกว่าโอ้ยเจ็บคนสวย
แย่ใช่ไหมเจ็บใช่ไหมกัดปากเจ็บใช่ไหม
โอ้ ยโอ้ ยมันเจ็บมันทำหนูโอ้ ต้องให้รางวัลปลอบใจแล้วอ่ะแล้ว อ่ะโอ้ยมันแกล้งหนู
มันแกล้งเหรอมันแกล้งเหรอ
โอ้
มันแกล้งเหรอจิ๋วมันแกล้งเหรอ จิ๋วมันแกล้งเหรอ
จิ๋วมันแกล้งหนู โอ้ยทำตา
ทำเหนื่อย มันแกล้งเหรอ จิ๋วมันแกล้งเหรอ
โอ้ยอ่ะไปไปให้ป้าอาบน้ำก่อนแล้วค่อยกินขนมนะ
เดี๋ยวค่อยกิน